มา หนึ่ง สอง สาม เหิน เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ไปอยู่กับตะขบอีกแล้ว เป็นไงก็จ้าบแต่งตัว วันนี้เราจะมาสอน basic การเหินนะครับว่าเหินเนี่ยมีปุ่มอะไรบ้างครับ หลักๆเลยเนี่ย อธิบายในรถดีกว่าปลดล็อกรถก่อน นี่วันนี้ผมจะเอารถเต่าเนี่ยไปเหิน ว่ามันเล็กแล้วก็เรียบๆนะ โอเคเดี๋ยวมาบอกปุ่มกันเลยครับปุ่มหลักๆก็ WASD แล้วก็หลักๆส่วนสำคัญที่สุดก็คือ Shift กับ Control นะ Shift Control เนี่ย ใช่อะไรบ้างตอนไหน Shift เนี่ยใช่ตอนรถที่มันแบบว่าเหินเกินไปเรากด Shift กด Shift ปุ๊บหน้ามันก็จะกดลง ส่วน Control เนี่ยทำให้รถหงายหงายยังไงตอนที่รถมันกดลงเราก็กด Control รถมันก็จะหงายขึ้น นี่เดี๋ยวผมจะไปเหิน จุดเหินใหญ่ดูเหินใหญ่ใช่ไหมเขาเรียกว่าเหินใหญ่เฮ้ยรถแดงด้วยลืมซ่อมรถ เฮ้ยมัวแต่ดู ผมต้องไปซ่อมรถก่อนว่ะทุกคนแป๊บนึง มีไงรถพังแน่นอนไปเหิน รวมปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังแน่ ลานซ่อมรถก็อยู่ด้านหน้าเนี่ยผมเนี่ย แป๊บเดียวไม่นานเดี๋ยวอีก500ต้องควบคุมรถให้อยู่นะถ้าควบคุมไม่อยู่นี่แม่งเล่นยากผมก็เพิ่งหัดขับคันเนี่ยแต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวรถคันนี้มันลื่นว่ะ น้อยแล้วมันลื่นอ่ะมันจะแบบดิฟไปเองเลย ต้องควบคุมแบบโอ้ สุดยอด ตัวหลักๆก็ถ้าดีก็ GTR แหละไม่ใช่ GTR Skyline 32แต่ส่วนมากเขาจะใช้ ตัวนั้นกันเพราะว่ามันเหินดีแล้วก็เลี้ยวดีอะไรเห็นเขาบอกกันนะเพราะผมก็ยังไม่เคยสัมผัส กำลังเก็บตังค์อยู่ตอนเนี้ย เก็บเงินหาซื้อรถสักหน่อย ไปเสร็จละ ไปลุยกัน คาดเข็มขัดด้วยเงินกระจุยแน่นอน บอกเลยความเร็วคันนี้อยู่ที่106 107นะแต่งเต็มนะที่ผมแต่งเต็มมาละ ซื้อในร้านรถมือหนึ่งก็ประมาณ 2,000 รวมแต่งเต็มก็ประมาณอีก 2,000 รวมเป็น 4,000 พอขับเล่นอยู่คันแบบนี้ เอามาขับเล่นอะไรประมาณนี้ เป็นพวก GTR นี่ประมาณ 400,000 เลยเมื่อก่อนก็ขาย 200,000 ตอนนี้ขาย 400,000 ละ ค่าแต่งน่าจะแพงบอกเลย เดี๋ยวมีประมูลรถอีกวันที่ 5วันที่ 5 พฤษภาเนี่ยที่จะถึงเนี่ย อาจจะมีประมูลรถนะ ไปเดี๋ยวเราไปเหินกันเลยว่าการควบคุมรถตอนไหนกด control ตอนไหนกด shift ตอนไหนเดี๋ยวเรา ตั้งรถก่อนความเร็วคงที่ประมาณ 107นี่เลยไปขอ107นี่แหละ แล้วเราไปเหินใหญ่กันเลย เหมาะแก่การแบบหนีตำรวจอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าก็ต้องควบคุมรถแบบ ยากๆเลยนะ สุดๆเลยนะมา1 2 3ฮู้ เนี่ยกด control เนี่ยมันก็จะอย่างเงี้ย ผมยังกะไม่ถูก ใครวะ เอาใหม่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 ทุกคนเอาใหม่ แล้วเราเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เว้ย ตั้งความเริ่มกันนี่แล้วกัน ไอ้อี้ ดูท่อข้างหลังมันรุดท่อสองอัน <laughs> ยังเป็นโคตรเท่มาตั้งความเร็วเลยครับตั้งความเร็วอยู่ที่ประมาณสัก107ถึงไหมเนี่ย น่าจะถึงนะถึงเว้ย มา1 2 3เหิน เฮ้ยก็ control กด shift ลงใช่ไหมกด control เนี่ยมันก็จะ รอบหนึ่งกดเหิน shift นี่มันก็มาอย่างเงี้ย เหินเหินเหินนี่เหินนี่เหินนี่ เอาชนต่อ ลงน้ำอีกเนาะ ไปตั้งลำมาใหม่ตั้งลำมาใหม่ ตั้งลำมาแต่นี่แล้วกัน เหินได้บนอะตรงไหนมีเนินก็เหินบนเลยแหละผม <laughs> เอามั่วตัวไปก่อน ตั้งรถมาตั้งรถมาอยู่ที่ตั้งรถตรงๆนะความเร็วตรงๆ เหิน นี่อันนี้ไม่ได้กดไหลนะ มันไปเอง อย่าลืมบอกไว้ตอนที่มันเหินไปแล้วหน่อยอย่าเพิ่ม คันเร่งหรือว่าเพิ่มความเร็วนะรถมันอาจจะแบบ โยกซ้ายโยกขวาก็ได้ปล่อยไปเลยก็คือเหินเหินแล้วก็ปล่อยไปเลย เราไปเหินอันนี้ต่อไป เนี่ยมันชอบดิฟอะมันต้องควบคุมให้ดีๆ ผมเหินตรงนี้แล้วกันแล้วนี่ก็ ตรงนี้มีเหินนานแล้วแหละแต่ผมกำลังหัดอยู่ นี่เหินนี่เหินนี่ เหินนี่มีนานแล้ว แต่ว่าใครแบบเนี่ยมันชอบแบบ คุมยากมันควบคุมยากรถมันสายว่ะ ใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันลื่นอะรถเงี้ยรถมันลื่นมันควบคุมยากถ้าเอ็งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรประมาณนี้ มันก็จะประมาณนี้แหละถ้าเหินได้ นี่มันก็จะอย่างนี้ ลงสวย อีกเหินหนึ่งอีกเหินหนึ่งอีกเหินหนึ่งที่เขาเหินกันนี่แหละไอ้จุดนี่แหละ ไงเขากำลังซ่อมอยู่ เขากำลังซ่อมอยู่เนี่ย ไปละจะเข้าไปไหนละนี่เดี๋ยวเหินนี่เหินหนึ่ง ผมจะมาบอกการเหินทำไมผมสอน combo หลาย combo แล้ววะ ควบคุมเร็วมา control หงาย shift นี่ไงลง เหินหนึ่งอีกเหินหนึ่ง เหินนี่ก็ เฮ้ยรถจะพังว่ะ อันนี้เกาะติ่มนะ แล้วก็แม่นแหละแม่งชนแหลกเลยเมื่อกี้นี่ ไปเดี๋ยวไปตั้งรถอีกรอบนึง อันนี้เอาจริงๆจังๆละ ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว <laughs> เดี๋ยวตั้งรถมาไกลๆเลย ตั้งรถให้นิ่งนะแล้วก็ควบคุมความเร็วอยู่ที่คงที่เลยให้มันคงที่เลยความเร็ว ห้ามชนเสานะ กับสวย ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปเหินนี่ไปเหินนี่ อันนี้อีก หลักๆก็คือลำคอมโบแล้วผมตอนนี้ <laughs> ไม่บอก control กันทิปแล้ว <laughs> อ้าวผมว่าทุกคนก็ต้องรู้บ้างแหละปะ อันนี้บอกคนที่มันไม่รู้นะประมาณนี้นะคนที่แบบไม่รู้จริงๆเลย คือบางคนเขาไม่รู้เนาะ ถ้าเหินนี่เหินไม่ได้หรอกรถผมเหินข้างหลังน่าจะเหินไม่ได้นะ รถผมมันติด เตี้ยมันเตี้ย กด control เห็นไหม control รถไงครับเห็นไหม เหินหนึ่งอีเหินหนึ่งไปอีเหินหนึ่งเลย ชอบเหินหลายจุด นี่เซ็นโรงพยาบาลเซ็นโรงพยาบาล รถพังช่างมันเบิกไหม เฮ้ยเนี่ยเซ็นโรงพยาบาลที่แหละผมว่า เปี้ยงแน่นอน รถพังแน่นอน <laughs> เราไปตั้งรถมาก่อนนี่มันจะเป็นเหินเนินนี่แหละเหินเลนแบบมาจากนอกเมืองอะไรประมาณเนี้ยผมชอบทำเลน ตอนนี้ความเร็วรถอยู่ที่ประมาณ100 กว่าว่ารถมันพังแล้ว อาจจะเหินได้ไม่ไกลมั้งทุกคน แต่เตรียมตั้งลำมาเลย นี่ เดี๋ยว burn ยางก่อน ไป 103ป่ะ105 7ไหม107ไหม6นี่เหิน วู้ นี่ไม่ต้องกดนะกด control แม้รถหงาย control ไม่ขึ้น รถมันหนักเกินหรือเปล่าวะ โอเคก็ประมาณนี้แหละเหินหลักๆไอเหินหลายๆจุดนี่ก็คือสิ่งที่ผมแบบซ้อมอยู่นะตอนนี้ ก็จะมาบอกว่ามันเหินยังไงอะไรยังไง นี่แหละหลักๆก็คือประมาณนี้แหละ control shift หลักๆเลย ควบคุมรถให้อยู่ มันก็ต้องฝึกไปเรื่อยอะ แต่ตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมมันสังเกตได้ง่ายเลย control กับ shift โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ให้ผมด้วย บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้า